สวัสดีครับ ผมเต้ยจากบริษัทสยามวอเตอร์คราฟต์ วันนี้เราจะมาชมเรือ Cranchi E ยี่สิบหก Classic Cranchi เป็นแบรนด์เรือหรูจากประเทศอิตาลี ออกแบบและสร้างเรือมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สำหรับเรือลำนี้ออกแบบมาในแนวร่วมสมัย ให้ความสปอร์ตหรูหราโฉบเฉี่ยว เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเรือไปพักผ่อนกับเพื่อนหรือคนที่คุณรักในวันหยุด เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับ สำหรับลำนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกให้ความสดใสเงางาม ขนาดยาว ยี่สิบหก ฟุต และกว้าง แปด ฟุต รองรับผู้โดยสารได้ สิบ ท่าน ในส่วนของท้ายเรือมีบันไดสามารถพับเก็บได้เพื่อความสะดวกในการขึ้นลง เนื่องจากเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Stern Drive จึงทำให้แพลตฟอร์มด้านท้ายมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น สำหรับการขึ้นเรือลำนี้นะครับ เราจะเปิดเบาะตรงกลางนี้ออกนะครับ เราก็จะเห็นพื้นไม้ แล้วก็จะเดินผ่านทางนี้เข้าไปนะครับ สำหรับที่นั่งคนขับสามารถปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้า และหมุนหันหลังกลับมาได้ และที่นั่งผู้โดยสารก็เช่นกันครับ สำหรับชุดควบคุมเป็นพวงมาลัย power สามารถปรับขึ้นลงได้ และยังมีระบบ trim ช่วยปรับสมดุลของเรือ อีกทั้งยังมีระบบ bow thruster ช่วยในการเข้าจอด สำหรับแผงควบคุม ประกอบด้วยหน้าจอการ์มินระบบสัมผัส สามารถแสดงแผนที่นำทางและมาตรวัดเครื่องยนต์ อีกทั้งยังมีมาตรวัดแบบอนาล็อก สามารถแสดงผลของเครื่องยนต์ได้เช่นกัน เรือลำนี้มีห้องนอน ห้องน้ำ และยังมีตู้เย็นมาให้อีกด้วย ส่วนนี้จะเป็นบันไดสำหรับเดินขึ้นหัวเรือ และยังมีช่องเก็บของอยู่ภายใน มีโต๊ะวางเครื่องดื่มที่สามารถพับเก็บได้ สำหรับชุดเครื่องเสียงเป็นระบบฟิวชั่นให้ลำโพงรอบลำ สำหรับเรือลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ Volvo Penta วี แปด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ระบบขับเคลื่อนแบบ Stern Drive สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับท่านที่สนใจเรือลำนี้ สามารถติดต่อขอเข้าชมได้ที่บริษัทสยามวอเตอร์คราฟต์ปทุมธานี และในครั้งหน้าเราจะพาไปชมเรือลำใด ฝากติดตามกันด้วยครับ